ไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ จังหวัดอุดรธานีประชุมติดตามการมอบหมายภารกิจ การเตรียมการจัดพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร เนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปี 2568 ค่ะ นายณัฐพล วิถี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร โดยมีส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์ให้แก่กระทรวงมหาดไทย เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ สำหรับนำไปปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรี พุทธศักราช 2568 ค่ะ
และพระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานฤกษ์การปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรในวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา 29 นาที พร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศครับผม ซึ่งจังหวัดอุดรธานีกำหนดปลูก ณ วัดโพธิสมภร พระอารามหลวงครับ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง โดยพร้อมเพรียงกันครับ
ค่ะ